พาคุณผู้ชมไปที่ชลบุรีค่ะทางกองทัพเรือโดยหน่วยเรือสวนสนามทางเรือนานาชาติณประเทศญี่ปุ่นนะคะเขามีการจัดพิธีส่งกำลังพลชุดเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชตัวแทนของกองทัพเรือไทยในโอกาสเดินทางไปเข้าร่วมสวนสนามทางเรือที่อ่าวซากามิจังหวัด คานาคานางาวาของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตามที่กองทัพเรือประเทศญี่ปุ่นนะคะได้มีการจัดสวนสนามทางเรือ International Fleet Review สองพันยี่สิบสอง เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่นรวมทั้งเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม Western Pacific Naval Symposium ครั้งที่ สิบแปด ของกองทัพเรือประเทศญี่ปุ่นโดยได้จัดให้มีกิจกรรมสวนสนามทางเรือขึ้นในวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้นะคะที่อ่าวซากามิจังหวัดคานางาวาประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับเชิญทางด้านพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือและภริยาร่วมชมการสวนสนามในครั้งนี้ด้วยแล้วก็จะมีการจัดประชุมขึ้นนะคะในช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ พฤศจิกายน ในการนี้ค่ะทางด้านกองทัพเรือได้มีการจัดตั้งหน่วยเรือสวนสนามทางเรือนานาชาติณประเทศญี่ปุ่นบนรอลอภูมิพลอดุลยเดชประกอบด้วยกำลังพล หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นายเดินทางเข้าร่วมสวนสนามทางเรือและฝึกการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติและการฝึกซ้อมการค้นหาการช่วยเหลือ อากาศยาน อากาศยานนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งก็จะใช้เส้นทางเดินเรือจากฐานทัพเรือสัตหีบผ่านทางโยโกสุกะโอกินาวาโดยมีพลเรือตรีโชคชัยเรืองแจ่มผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธการเป็นผู้บังคับหน่วยเรือสวนสนามทางเรือนานาชาติโดยหน่วยเรือสวนสนามทางเรือนานาชาติณประเทศญี่ปุ่นนี้นะคะได้ออกเดินทางจากฐานทัพเรือสัตหีบมุ่งหน้าสู่น่านน้ำอ่าวซากามิของประเทศญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว